สวัสดีคุณภัยวันนะคะแต่ไม้แตะมือเป็นแรงสนับสนุนซึ่งกันและกันเนาะนอ,อ่ะน้องอก็มีภาระเยอะแยะน้องก็ยังอุตส่าห์มาให้กําลังใจแม่ล้อมดาวเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะน้องสุภาตาสุภาตาตั้งไั้งน้องเอิญเอิญเก่งมาก <c oughs> คุณบ่าวเด็ดบอกว่ายังไม่ผ่านครับเพิ่งได้เก็บให้กันยังไงนะคะเพื่อน ดูคลิปเพื่อนให้จบแล้วก็ดูโฆษณาเพื่อนนะคะตาเคือพักดีนะคะคุณย่าหนึ่งก็สวัสดีคุณสุภัตรานะคะสุภัตราค่ะรบกวนเวลาเพื่อนๆมากเนาะแค่มาไล่ย,ยืนยันตัวตนพอให้ช่องของเรามีการ,การต่อไปเป็นเพื่อนที่ดีรักลงกลืนกันเนาะ น้องคุณย่าน้อ,อคุณแม่สริกาสินสวัสดีค่ะมาส่งกําลังใจค่ะขอบคุณมากๆเลยจากคุณไพวันขอบคุณมากๆเลยที่มาส่งยังไม่มีใครมาแม่ร้องแล้ก็จะถามน้องนภพ,พรได้นะคะน้องนภพ,พรก็เ อยู่อเมริกานะคะน้องก็เก็บเวลาเช่นกันนะคะเป็นแรงสนับสนุนซึ่งกันและกันจ้าคุณแม่ก็ใกล้แล้วเนาะอ๋อคุณน้องลัตนาคุณน้องเัาก็ไม่ได้เหลียนเช่นกันซึ่งเราจะเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะคุณไพยวัน ทุกท่านทุกคนเข้าใจกฎระเบียบนี้น้องนาภาพรก็ทักทายคุณย่าหนึ่งนะคะสวัสดีคุณย่าหนึ่งจ้าคุณรัตนวันก็สวัสดีคุณย่าหนึ่งจ้าคุณนะัคะที่แวะมาช่องแม่ลอมดาวก็ลองเพลงก็ไม่เป็นหรอกคะ่ะเป็นตามสบายเลยลูกตามสบายเลยจ้าขอบคุณมากๆที่แวะมาให้กำลังใจแม่เนาะ ขอบคุณมากๆเลยจ้าคุณน้องนภภาเชิญได้จ้าคุณสริการโชคดีมัง่งคั่งนะคะอคุณย่าหนึง่งบ่าวเดทผ่านหรือยังคะแล้วจ้าเอ้ยคุณย่าหนึ่งก็เป็นกำลังให้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะคก,ก่อนยังไงเราเข้าใจถ้าเราไม่ดูให้เพื่อนจบเพื่อนก็ไม่ได้เหรียญล้วเพื่อนดูให้เราไม่จบเราเนาะจะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจหนุ่มน้อยสายลำก็สวัสดีทุกคนรอบห้องด้วยนะคะต,ตันท้กน้องเอิญเอิญเก่งมากคุณบ่าวเดช บอกว่ายังไม่ผ่านครับเพิ่งได้เก็บดีจย,ย่าย่าเพื่อนรักขอบคุณมากมากเลยค่ะที่แวะเข้ามาเนาะแม่ล้มดาวก็ออกมายืนยันตัวโชคดีทุกทุกคนนะคะจ้าโชคดีทุกคนน้องพึ่งก็โชคดีด้วยเด้อจะเด้อไม่ต้องห่วงแม่ล้มดาวคุณรัฐก่อนเราจะไล์สดเนาะก่อนเราจะไล์สดเราก็ เราต้องตัดไปทำคลิปริวอยู่จ้าจ้า,เอา,าเอาอะไรคะเ,คเขาแเหนียวพ่อนางจะเอาเข้าเนียวต้องหน,น้องเอินเอน้องเอินเอินจะให้ยายให้ดื่มนมนะคะคคนี่คือเอ่อครีเอเตอร์ที่แท,ท้จริงไม่ไม่ไม่ปัดคลิปเพื่อนทิ้งนะคะถึงยังไง ุณน้องนาภาพรพึ่งขอตัวก่อนจ้าแม่ล้อมดาวขอตัวไปบ้านไปอีกบ้านขอให้มาส่งพลังบวกค่ะขอบคุณมากๆเลยจ้าน้องจีจ้จาจ้าจ้ากินข้าวเหนียวจ้ากินข้าวเหนียวชูสู้เป็นกําลังใจให้ซึ่งกันและกันนอกจากนอเพิ่มพลังบวกเพิ่มพลังใจเป็นแรงสนับสนุนให้ซึ่งกันและนะคะเพื่อน แค่นี้แหละหาะแรงสนับสนุนเป็นแรงสนับสนุนให้ซึ่งกันและกันมีอะไรก็ออกมาแนะนำอยู่แค่นี้คือให้แรงสนับสนุนซึ่งกันและกันดูคลิปให้กันจดจบแล้วก็ดูโฆษณาให้เพื่อนด้วยก็เพื่อนเปิดบ้านสิบเอ็ดพบกันใหม่ครับทุกคนโชคดีเฮงเฮงฝังฝังบายบายครับนะคะเ,เลยคุณยา่า ร้อนมากๆเลย <c oughs> คุณรัตนาวันก็สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนคะ่ะน้องราดาก็สบายตัวเลยจ้าโอ้จ้าจ้าจาหน้าสดนะคะเพื่อนเพื่อนจ้ามาดูดูการสวัสดีคะ่ะปังปังจ้าขอบคุณนะคะคุณเอ่อลูกยู ดีจาย,ย่าย่าเพื่อนรักขอบคุณมากๆเลยค่ะทท่แวะเข้ามาเนาะแ <c oughs> ม่ล้มดาวก็ออกมายืนยันตัวต่อซึ่งกันและกันจ้า <c oughs> คุณแม่การสริสริการโชคดีคุณมากๆเลยจ้า <c oughs> น้องสุภัตตาของเราก็พารักผิดเยอะแยะน้องก็ยังอ่ มาส่งกำลังน้องรัตดาก็สวัสดีแม่การนะคะสวัสดีแม่การจ้าเป็นแรงสนับสนุนซึ่งกันและ <c oughs> ค,คุณน้องจีจ้าสวัสดีรอบห้องนะคะน้องจีจ้าสวัสดีรอบห้องจ้าใช้เวลาเจ็ดโมงเช้านะคะท่านก็จะมีสาระดีๆมาฝากพวกเรานะคะช่วงเช้าๆนะคะเฮ้ย สวยทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกาลังใจเนาะจา๊ะเนาะคุณไพรวันก็บ้านน้อยนเราต้องดูแลกันใช่จากคุณไพรวันบ้านเราน้อยๆก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันคุณย่ายิ่งยิ่งน่ารักนะคะคุณย่ายน่ารักมากๆทุกคนน่ารักหมดเลยนะคะทุกคนน่ารักหมดกันนะคะสวัสดีทุกคน ในห้องอสีดวงตาค่ะอบัอาา้น,น,น,น้องเอิญเอิญเก่งมาก <c oughs> คุณเ่ <c oughs> าเดชบอกว่ายังไม่ผ่านค,ครับเพิ่งได้เก็บ แต่ไม้แต่มือเพื่อนๆแม่ล้อมดาวได้เลยจะดื้อส่วนมากก็จะผ่านกันแล้วนะคะย่าหนึ่งเป็นกําลังใจให้บ่าวเดชนะคะผ่านววๆจ้าคุณย่าบอกว่าผ่านววๆนะคะบ่าวเดชน้องจีจ้าคุณบ่าวเดชค,คุณแม่ล้อมดาวบ่าวขอตัวไปอีกบ้านนะครับเชิญจ้าลูกเบาวเดชเนอยู่ที่บ้านก็ไลไม่ได้เสียงดัง น้องตั้งใจมากๆเลยน้องจะนน้อขอบคุณทุกกำลังใจหนุ่มน้อยสายล้ำก็สวัสดีทุกคนรอบห้องด้วยนะอยู่แค่นี้คือให้แรงสนับสนุนซึ่งกันและกันดูคลิปให้กันจดจบแล้วก็ดูโฆษณาให้เพื่อนด้วยเป็นเพื่อนมาทานส้มด้วยกันนะคะส้มลูกใหญ่มากนะคะ อาก็มานะคะสวัสดีค่ะคุณอาสวัสดีค่ะน้องรัดาคนสวยมาตั้งแต่เกิดน,น,น,นไ,ปไปหาคุณตาค่ะคุณยาหนึ่งแสงอาวุธบอกว่าสริริทำกันได้นะคะเพื่อนๆมีอะไรที่ทำแล้วดีมีอะไรที่ทำแล้วมีประโยชน์ต่อ การที่เราเป็นครีเอเตอร์ก็สามารถสริการโชคดีมั่งครัง้งสวัสดีค่ะคุณแม่รัตนาวันสรินามนะคะคุณย่าหนึ่งก็สวัสดีเพื่อนๆรอบห้องแม่ล้อมดาวนะคะเ้ลิขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆมาทานส้มกับแม่ล้มดาวนะคะ ส้มมีประโยชน์จากส้มน่าทานมากๆค่ะขอบคุณนะคะจ้าขอบคุณมากๆค่ะจ้าแบ่งปันซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะคุณญาหนึ่งแสงอาวุธสวัสดีพ คุณญา1หนึ่งแสงอาวุธสวัสดีครั้งก็ยังดีเนาะถ้าไม่มีเวลาจริงๆเนาะจะเนาะแม่ล้มดาวก็จะไม่ค่อยมีเวลาบางทีก็มีเวลาบางทีก็ไม่มีเวลาการทุกอย่างดีเสมอจะ